ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งรายการมวยไทยช่อง 3 นะครับ รายการศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย โดยช่อง 3 เวลาประมาณสักเที่ยง 20 นาทีนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าอยากฟังผมพากย์มวยในเวทีช่อง 3 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ก็มวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีฟังช่อง 3 ช่องเดียวก็คิดเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะครับนะสนใจก็โทรสมัครกันได้ครับนะ 0827511988 0827511988 หรือท่านใดอยากจะฟังผมพากย์มวยช่อง 7 ในเวทีพรุ่งนี้จะสมัครมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวที ฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวผมคิดที่ 150 บาทนะครับนะก็สามารถโทรไปสมัครกันได้ด้วยเช่นกันนะครับนะ 0827511988 ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรสมัครกันได้เลยนะครับ <coughs> ก็มาฟันธงกันที่คู่ที่ 1 ครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดเพชรเอก กระเป๋าบลิงบี้นะครับนะหรือว่าบูมเด็กเซียนพัฒนากับฝ่ายน้ำเงินเลียงผา ดาวเด่นมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็มา 103.2 นะครับนะก็ลดไปจุด2แต่ว่าลดไปลดมาก็เหลือ 102.8 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเลียงผาดาวเด่นมวยไทยก็มา 103.8 ลดไปจุด8นะครับนะแต่ว่าก็ ใช้เวลาลดประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงนะประมาณครึ่งชั่วโมงแหละก็มาชั่งได้ 102.8 เท่ากันนะครับ เพื่อนมวยคนนี้ก็มาน้ำหนักก็ขาด ชั่งแล้วลดแล้วชั่งนี่ก็ขาดหน้าตาชั่งกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของน้ำหนัก <coughs> สำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดเพชรเอก บูมเด็กเซียนก็อายุ 16 ปี 160 เซนจากหนองบัวลำพูกระดูกมวยประมาณสัก 90 กว่าไฟนะซ้อมอยู่ที่นนทบุรีครับไปๆก็ 49 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 101 ปอนด์นะครับวันนี้ชก 103 ปอนด์ก็ถือว่าสบายๆปี 67 68 ชกมาแล้ว 9 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยก 4 แพ้ 3 ครั้งแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ชกเวทีมวยกรุงมาทั้งหมดใน 15 ครั้งน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวแล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งอาวุธมวยก็ถือว่าไม่ได้หนักแหลกมากนักนะครับนะเพราะว่าชนะน็อกคู่ชกเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะ สำหรับทาง สำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วนะครับนะก็เคยชกกันมาแล้วนะครับนะก็สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรู้กันได้เก็บวันวัฒนได้ดีมีธนปิดไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับวันนี้ทางมวยก็จะต้องตั้งรับจากทางดือบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเลียงผาดาวเด่นมวยไทยอายุ25 ปีก็ถือว่ามากกว่าประมาณสัก9 ปีนะ162 เซนนะครับก็ได้ลอยหน่อยหนึ่งจากนครศรีกระดูกมวยประมาณสัก100 ฝ่าไฟเลยนะไปก็50 กิโลกรัมเวทชกประจำก็103 ปอนด์นะครับเป็นพิกัดน้ำหนักนี่จะได้เปรียบกว่าจะเต็มเวทกว่านะครับปี 67-68 นี่ชกไปแล้ว3ปี 67-68 ชกไปแล้ว7 ครั้งนะก็ชนะ6 ครั้งเป็นการน็อก4 ครั้ง เป็นการน็อกในยกที่3มากที่สุดนะครับแล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก7 ครั้งนะก็ชนะ6น็อก4แล้วก็แพ้คะแนนเพียงครั้งเดียวนะครับนะชกที่ เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว4 ครั้งนะก็ชนะ3เป็นการน็อก1ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าเคยชกกันมาผมเข้าใจผิดนะครับนะสำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดเพชรเอกนี่ก็เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว2ครั้งนะครับนะก็ชกเวทีอย่างนี้แล้ว2ครั้งนะครับ <coughs> ก็ชนะคะแนนทั้ง2ครั้งนะครับมวยคู่นี้ก็รูปร่างก็ดูว่าจะได้ เขาเรียกว่าได้บาดหัวตัวเท่าเลยนะใกล้เคียงกันนะครับทางมวยยอดเพชรเอกก็ฝีมือส่วนทางด้านของเลียงผาวันนี้ก็คงจะมีทั้งเดินนะครับนะทั้งเดินทั้งมีทั้งรุกทั้งรับแหละนะเพราะฉะนั้นกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยก็ใกล้เคียงกันนะครับนะความแข็งแกร่งแข็งแรงผมดูว่าน้ำเงินจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับช่วงหลังยอดเพชรเอกนี่ก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ปลายๆก็มียุบไปย่นนะส่วนทางด้านของเลียงผาช่วงนี้กำลังสดกำลังแรงนะครับนะก็อ่านว่าต้นๆคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับปลายๆทางด้านของเลียงผาน่าจะใช้ความแข็งแกร่งแข็งแรงที่ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะแต่ว่า ก็ต้องดูในเรื่องของบรรยากาศหน้าเสียเสียงเชียร์ของทางด้านยอดเพชรเอกด้วยวันนี้ว่าขนกองเชียร์มาเยอะหรือไม่นะครับนะบรรยากาศอยู่แดงฝีมือมวยอยู่น้ำเงินก็คงจะคู่ขี้สูสีกันนะครับนะฟังผมภาคในเวทีการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเลียงผาดาวเด่นมวยไทยให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยพัฒนาเข้าฝ่ายน้ำเงินชูทรัพย์ PSR มวยไทยมวยคู่นี้เชือกพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงใน เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยมาแล้วไม่ยอมไม่ได้ชั่งนะครับนะก็คงจะรู้แหละว่าเกินนะก็วิ่ง ไปวิ่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็มาชั่งปรากฏว่าเกินไปจุด2นะครับแล้วก็ไป อีกนิดเดียวก็ผ่านสบายๆนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชูทรัพย์ PSR มวยไทยนี่ก็มาชั่งสอบเลย 120.8 นะก็ เสร็จใกล้เคียงกันแหละนะก็มาชั่งใกล้เคียงกันกับทางด้านของเจ้า NC ก็ผ่านสบายๆนะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยอายุ 27 ปี 163 เซนจากจังหวัดสตูลกระดูกมวยประมาณสักเป็นร้อยนะซ้อม PK ครับไปปล่อย 61 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 120 ถึง 123 ปอนด์ ปี 67-68 ชกไปแล้ว 5 ครั้งก็ชนะ 2 เป็นการน็อก 1 ครั้งในยก 4 แล้วก็แพ้คะแนน 3 ครั้งชกมากรุงมาทั้งหมดใน 50 ครั้งน็อก 3 ครั้งและก็แพ้น็อก 6 ครั้ง ก็การแพ้น็อกครั้งล่าสุดเกิดขึ้นมาวันที่ 18 พฤศจิกายน 60 ก็ผ่านมาเกือบจะ 8 ปีแล้วนะครับในทีมด้านของเจ้าอินทรีไม่เคยแพ้น็อกใครอีกเลยก็วันนี้ก็เลยอ่านว่าทางด้านของเจ้าอินทรีน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับนะ <coughs> ทางด้านของเจ้าอินทรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำยำล่ำสานาตันทรงมาประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบุสุรุแดนยัน 5 ยกรับรวนชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับเป็นมวยที่ขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็หัวเจียวเย็นถือว่าเต็มร้อยเลย ส่วนทางด้านของฝันเวินชูทรัพย์ อายุ 25 ปีก็อ่อนกว่า 2 ปี 165 เซนก็สูงกว่า 2 เซนจากมหาสารคาม กระดูกมวยก็ชกเป็นร้อยเช่นกันนะครับซ้อมอยู่ที่อุดรธานีนะตัวนักมวยบอกว่าซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับนะซ้อมอยู่ที่บ้านนะก็ปล่อยๆก็ 58 กิโลกรัมน้อยกว่า 3 กิโลเวทชกประจำก็ 118 ถึง 120 วันนี้ชก 120 ปอนด์ปี 67 นี่ชกไปแล้ว 7 ครั้งก็ชนะ 3 เป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 และก็แพ้ 4 เป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 2-3 ครับชกเวทีมากรุงมาก็ประมาณสัก 50 ครั้งเท่ากันนะครับนั้นน็อกคู่ชก 4 ครั้งและก็แพ้น็อก 6 ครั้งนะครับนะก็ถือว่ามีสถิติใกล้เคียงกันนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าไม่หนักแรงทั้งคู่นักน่าจะสู้กันยัน 5 ยกนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับร่างสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะแต่ว่าทางมวยนี่จะต้องถอยชกเหมือนเดิมนะครับนะก็เพราะว่าเป็นมวยทรงถอยนะครับสำหรับทางด้านของชูทรัพย์ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ถ้าได้ชูทรัพย์จะได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงนะครับนะส่วนในเรื่องของการออกอาวุธมวยต่างๆเนี่ยผมอ่านว่าทางด้านของเจ้าเอ็นซีจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าทำนะเพราะว่าเป็นมวยทรงเดินนะครับนะต้นๆก็ดูว่ามวยเดินจะได้เปรียบเข้าเจ้าเอ็นซีก่อนน่าจะได้ออกตัวก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยให้อัตราส่วนที่ชนะในนัดนี้ในอัตราส่วนอยู่ที่ 65% และให้ทางด้านของเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่อง 3 กันไปเลยนะครับ คู่ที่ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแดงเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพัฒนาขับฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมสสมหมายมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์นะครับนะก็เป็นการป้องกันแชมป์นะครับป้องกันแชมป์นะของทางด้านเพชรอันดานะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็มา 122.8 ลดไป 0.8 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมมา 122.4 ก็ลดไป 0.4 ทั้งคู่ก็ ลดผ่านกันสบายสบายเลยนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนี่ก็อายุ 19 ปี 178 เซนจากชุมพร กระดูกมวยประมาณสัก 70 ไฟนะซ้อมอยู่ที่ชุมพรครับปล่อยๆใน 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 122 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 6 ครั้งก็ชนะ 5 เป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 2-3 แล้วก็แพ้ 1 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ชกมากรุงมาทั้งหมดใน 25 ครั้งน็อกก็ชก 5 ครั้งนะ แล้วก็แพ้น็อกเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นทางด้านของเพชรอันดาเป็นมวยที่แพ้น็อกยากวันนี้ก็เลยอ่านว่าสู้กันยัน 5 ยกนะครับชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้มาแล้วทั้งหมดนี่ก็10 ครั้งนะก็ชนะ 9 เป็นการน็อก 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 1 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 หยุดหายไปนาน 3 เดือนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนสมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับชกเวทีนี่เก่งนะครับเป็นมวยที่ชกกลางวันเก่งวงในก็ขวางในซัดแทงนี่แรงลึกทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายในเพชรแสนคมสสมัยนี่ก็อายุ 25 ปี 172 เซนจากบึงกาฬกระดูกมวยก็เป็นร้อยเช่นกันซ้อมอยู่ที่สกลนครปล่อยๆก็ 60 เท่ากันเวทชกประจำก็ 122 123 ปอนด์ปี 67 68 ชกไปแล้วทั้งหมดใน 10 ครั้งชนะ 7 เป็นการน็อกถึง 4 ครั้งแหละในยกที่ 2-3 นะครับนะ <coughs> ชกมากรุงมาทั้งหมดนี่ก็ 60 ครั้งก็ถือว่ากระดูกดีครับนะน็อกคู่ชก 12 ครั้งแล้วก็แพ้น็อก ทั้งหมดนี่ก็ 5 ครั้งนะครับนะก็เป็นการแพ้น็อกในยกที่ 2-3 ก็เคยชกที่รายการมวยนี้มาแล้วทั้งหมดในถึง 16 ครั้งเลยก็ชนะ 11 ครั้งเป็นการน็อก 5 ครั้งแล้วก็แพ้ 4 ครั้งนะครับนะ16 ครั้งชนะ 11 แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 นะครับแล้วก็ผลงานในชนะน็อก 3 ไฟติดต่อกันวันนี้กระดูกมวยการผ่านมวยก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับสำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในทางด้านเพชรอันดาในจะได้เปรียบเรื่องสูงยาวกว่านะครับนะก็ดูว่าน่าจะออกนำก่อนนะครับนะถ้าทางเพชรแสนคมชนะได้จะต้องพลิกในยกท้ายๆนะครับนะแต่ว่ามวยคู่นี้สู้กันยัน5 ยกนะใครอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะออกตัวได้นะครับนะก็เราจะไม่วัดใจกรรมการนะครับนะจะต้องหาเขาเรียกว่าเซฟเงินเข้ากระเป๋าก่อนนะครับมาออกตัวได้ก่อนนั่นเองนะครับผมก็ยังอ่านว่าถ้าเข้าทางด้านของเพชรอันดาเกียรติยิ่งก่อนน่าจะออกตัวได้ก่อนเพราะว่าทางด้านของเพชรแสนคมเป็นมวยที่เก่งในยกที่ 4 จะไปอาวุธในยกที่ 4 นะครับเพราะฉะนั้นต้น3 ยกเข้าเพชรอันดาไปก่อนแล้วก็ขยับขยายค่อยไปลุ้นไปเชียร์ทางด้านของเพชรแสนคมนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับ ให้สัดส่วนที่ชนะในนัดนี้เนี่ยแต่ส่วนอยู่ที่ 55% นะครับ คู่ที่ 4ครับเป็นการพบกันระหว่างธนบดาประตักทองคำซินบีมวยไทยพัฒนาคฟ้าในวันเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงประตักทองคำมาชั่งมาสอบในก็ 106.4 ลดไปจุด4ก็แป๊บเดียวก็ผ่านสบายๆนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้อง มา 107.4 ลดเป็น 1.4 เป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักยากที่สุดในวันนี้นะครับนะ2โมงแล้วนะครับนะลดไปจนถึง2โมงแล้วก็น้ำหนักถึงจะผ่านนะครับนะก็ถือว่าใช้เวลาลดน้ำหนักเกือบ3ชั่วโมงเลยนะครับนะ 1.4 นี่ลดเกือบ3ชั่วโมงวันนี้ขึ้นเวทีไปก็คงจะลำบากแน่นอนนะครับทางด้านของปตักทองคำซินบีมวยไทยอายุ17ปี170เซนจากจังหวัดตรังกระดูกมวยประมาณสัก 3-40 ไฟนะก็ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตซินบีมวยไทยครับปล่อยๆ53กิโลกรัมเวทชกประจำก็105ปอนด์ปี 67-68 ชกไป6ครั้งก็ชนะ4แพ้2ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้9ครั้งนะก็ชนะ6แพ้3ยังไม่เคยชนะน็อกและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใคร ในการชกที่ เวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับสำหรับทางด้านของปตักทองคำนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาวใกล้เคียงกันสมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะเป็นมวยเข่านะขวางในซ้ายในเจ็บเลย ส่วนทางด้านกับฝ่ายนเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องอายุ15ปีก็ต่ำกว่า2ปี172เซนก็สูงกว่า2เซน จากนครสวรรค์กระดูกมวยก็มาสัก30ครั้งปล่อยๆนี้ก็ประมาณสัก50กิโลกรัมนะครับนะเวทชกประจำก็ประมาณสัก104ปอนด์ ปี67-68ชกไปแล้ว4ครั้งก็แพ้ทั้ง4ครั้งเลยนะครับนะชกเวทีมากรุงมา5ครั้ง ก็แพ้ทั้ง5ครั้งครับเป็นการแพ้นอก1ครั้งในยกที่1ด้วยนะครับเคยชกเวที แห่งนี้มาแล้ว1ครั้งนะครับรายการมวยเจ้ามวยไทยนี่แหละนะก็วันนั้นก็แพ้คะแนนไป ก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสุญญาได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือเข่าไหนครับชกมวยในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรง3ยกชกเป็นพระเอกแต่ว่าปลายๆชอบยุบชอบแผ่วครับสนัดด้านของเพชรมรกตนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็ไม่ต้องคิดมากครับนะเพราะว่าทางด้านของเพชรมรกตตามที่ผมบอกว่า ช่างลดน้ำหนักยัน2โมงเช้านะครับนะต้องวิ่งกลางแดดให้เหงื่อออก นะ 1.4 ปอนด์นี่ลดยากสุดๆนะครับนักมวยนี่ลดยากขึ้นแต่ช่างกันหลายรอบแหละ <coughs> ทางมวยนี่ก็ประดักทองคำนี่ก็เป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะครับนะรู้ว่าคู่ชกลดคือทีมงานของประดักทองคำเนี่ยเขาไม่ยอมเลยนะ ให้ทางด้านของเพชรมรกตลดจนเสร็จเลยเพราะฉะนั้นขึ้นไปนี่ผมคิดว่าน่าจะปล้ำฟัดและตีเข่าในบี้ไปเลยเพราะรู้ว่าคู่ต่อสู้ลดเยอะนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรมรกตก็สภาพก็คงจะลำบากนิดนึงนะอาวุธมวยก็ไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับนะก็ไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าน็อกทางด้านของประดักทองคำได้นะครับขึ้นเวทีไปก็ใส่ที่ทางของประดักทองคำซินบีมวยไทยผมให้อัตราสัดส่วนที่ชนะในนี้อยู่ที่ 70% และให้ทางด้านของประดักทองคำซินบีมวยไทยเป็นมวยเด็ด ตัวเองชอบส่วนตัวอีก1คู่นะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางปตักทองคำซินบีมวยไทยนะครับก็ครบถ้วนกันทุกคู่นะครับสำหรับรายการช่อง3เป็นการฟันธงหลังชั่งนะครับนะใครจะพูดแบบไหนอย่างไรอย่าไปสนใจครับนะขอให้เชื่อข้อมูลของผมอย่างเดียวเพราะว่าผมมาดูน้ำหนัก นักมวยที่ช่อง3ด้วยตัวเองนะครับนะไม่ได้ เมคใครขึ้นมาหรือว่าฟังใครมานั่นเองนะครับนะ รู้เห็นอย่างไรแบบไหนบอกกันแบบนั้นนะครับนะ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยครับนะ อยากฟังผมพากย์มวยในเวทีช่อง 3 วันนี้ก็ 0827511988 ชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครกันได้เลยนะครับนะ ก็ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ